ฟังดีๆ นะตั๋วนะ
ฟังใหม่ ฟังใหม่
ข้ามดอยขุนตาลมาละหูบ่ค่อยดีก้า กั๋นจะเป๋นแก๋งหยวก เอาวัดกะมัก กั๋นจะเก่งละบ่ฟักกับพะนีว่าหวาน แก๋งบ่าหนุนมือซึ่งกะว่าละมาเลี้ยงตึงปี๋กัง เลี้ยงตึงปี๋ก้อย เชียร์กั๋นหน่อย เอ้า เชียร์กั๋นหน่อย เฮ้ย เชียร์กั๋นหน่อย เอ้า เชียร์กั๋นหน่อย ถ้าแลงแหมน้อย เจ้าจะเหลียฟอง
เออ อีกอะ บ่ต้องแลงกั๋นได้เนาะ เอาขึ้นมาเลยเนาะ
วันนี้เจ้าตึงบ่ก๋าน
แก๋งหยวก จ้างปี๋มันมัก แก๋งบ่ฟัก บ่หื้อคืนถาม
โอ้
พันนี้สู่เขาว่าลำ ไอ้วัดดำไอ้เขาบ่ปอมัก <laughs> วันนี้ตังแม่ครอบแม่ครัว ผ่อเอาเต๊อะเป๋นลึกลึกลักลัก บ่มีตังหยวก บ่มีบ่ฟัก มีก้าจีนลาบ จีนลาบอย่างเดียว
โอ้ แต่ว่าวันนี้ก็ไปซอลำปาง เปิ้นเลี้ยงแก๋งบ่ฟักเก้าถ้วยใหญ่แม่ ตึงยุบสักกำ
ลงรถตู้มาตะเมื่อตะเจ๊า ล้อมวงลาบจิ๊นเหนียวเหนียว เต็มอกเต็มใจ๋ เอ็ดปอเป๋นเปียว เปิ้นน่ะเอามาปั๋น เปิ้นน่ะเอามาต้อน จะขอขอบคุณน้ำจิตน้ำใจ๋ แม่ครอบแม่ครัวสายปี้สายน้อง
สุดยอดเจ้า
จีก็ตึงลำแต๊แต๊
ปี้น้องทุ่งไผ่ ไผ่ก็ตึงบ่ทิ้ง ได้กิ๋นแก๋งจิ๊นเปิ้นบ่ทิ้งแก๋งป๋า มาจ้วยกั๋นหมด ได้จ้วยกั๋นตกแต่งนา มูลศรัทธาสามัคคีเป๋นนึ่ง เปิ้นว่าฝนตกละเจ้าข้านั้น น้องตังไปมองมองว่าจะไปส่องอึ่ง สามัคคีบ้านเฮานี่เป๋นนึ่ง น้ำใจ๋มีเป๋นหมื่นเปอร์เซ็นต์
จ้วยกั๋นหมด บ้านใก้บ้านฮิม
ขอบคุณแม่ศรีสะอาง โทรไปติดต่อเอาจ้างซอรูปหล่อ ได้มานั่งก๋างผาม จ้างซอแม่ญิง แต่มันบ่ปองาม เอาใจ๋ลำปางต้งไผ่ตึงบ้าน งามบ่งามเจ้าตึงบ่ขอเถียง ขอหื้อฟังเอาเสียงเจ้าบ่ได้เต้านั้น
ไอ้ว่าบ่งาม วันนี้ไอ้วัดว่างาม
เอ๊ะแล ปากหมาแด้
หวาน งามหมอกอี้ยังบ่เปิงใจ๋เตื้อ ไอ้ว่างามเหลือนี้ตึงบ่มีใน มาผ่อตังนอก ลอกผ่อตังใน เปิงอกเปิงใจ๋ ใค่เอามาเป๋นของกิ๋น เปิ้นน่ะตึงว่าลิ้นละมันจะกิ๋นน้ำลิ้น เสี้ยนลิ้นมันจะปักลิ้น ลิ้นบึดนึ่งได้กิ๋นแกมกับพะนีกับสักตีน ไอ้จะยิ้มจะยิ้มจะยิ้มเอาไปใส่แก๋งแคบอด
อ๋อ จีนเปิ้นบ่ดีมากหมดบ่าตั๋ว เกยไปยุ่มของเปิ้นนักเน่อ
เปิ้นว่างามหมอกอี้สูยังบ่เปิงใจ๋เตื้อ ไอ้ว่าเหลือกว่านี้มันตึงบ่มีตี้ไหน ยังมาเต็มอกก็ยังมาเต็มใจ๋ จะลักไปไว้อยู่ยังบ้าน
เจ้า
เป๋นบ่าวเฒ่าจะได้เมียสาวจี๋ 10 ปี๋ 20 จี๋ ตึงบ่ละหื้อเป๋นฮ้าง
แม่นแล้ว แต่ก็ป้อมา
จีบ เอเต้าก็เอาแต่
ปอ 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 ขอจะไปอู้เปิ้น จะไปจุเปิ้นเงอ ผ่อเจ้าเยียะหยัง เถิงมันบ่หล่อ เถิงมันบ่ปองาม ขอฮักแปงปันเอาไว้เป๋นลูกเป๋นเต้า หมาขี้เห่าละมันตึงละบ่คบ หมาขี้ขบละมันตึงละบ่เห่า มาสอนฮุ่งไห้จะขอเป๋นลูกเป๋นเต้า หายไปฟังเล่าฟังยา
เมื่อตั๋วน้อยๆ ก็หัวปุสูนบุญ ตั๋วมีก้าขี้ฝุ่น หีมีก้าขี้ไค ละมาหันกะบ่าเดี่ยวเปิงอกเปิงใจ๋ เป๋นป๋าตั๋วใหญ่ อ้ายจะเอาใส่ข้อง ละกะเปิ้นมาผ่อ เหมือนเอาหน่อใส่ไห บ่ใจ้มาผ่อใผ มาผ่อพะนีอีน้อง
แม่นแล้ว แต่มาหาแม่สม
จีบและน้อง
เปิ้นว่าเมื่อน้อยๆ เจ้ามีก้าขี้มูก อ้ายบ่ใค่จูบ อ้ายบ่ใค่หอม บ่าเดี่ยวก้นเจ้ากะมน หน้าอกเจ้ากะปอง ปี๋นี้เป๋นสาวก่ำลังออกหน้า แต่ก่อนอ้ายยังฮ้องอีนี่จ๋อย นี่จ๋อย ใหญ่มาแหมน้อยมันฮ้องอีหล้า อีหล้า บ่าเดี่ยวของดีปะเต๊อะเมอะเต้าหน้าแล้ว ตั๋วจะฮ้องว่าจ๋าดอ
โอ้โห ขอบคุณเนอะ
โอ้ บ่าคนน้องนะ
ไอ้ชอบ
เป๋นว่าหุ่มจะอี้อย่างไอ้จูแต๊
หัวจำปีนะ
เมื่อน้อยๆ ละเจ้ามีก้าขี้มูก อ้ายวัดบ่ใค่จูบ ตั๋วบ่ใค่หอม บ่าเดี่ยวก้นกะมน หน้าอกเจ้ากะปอง ปี๋นี้เป๋นสาวอันใดกะอ้วงกอม แต่ก่อนอ้ายยังฮ้องเจ้าอีจ๋อย อีจ๋อย ปี๋นี้ยังบ่มอย เป๋นจาใดบ่จ้างฮ้อง
ไปแวก ไปแวกขว้างอะ
ทกแล้ว ทกแล้ว
กะตั้งฮักตั้งแปงกะเอาไว้หั้นก่อนนะ พันนี้ละอีน้องจะไปฟังมันหยัง
เจ้า
สุกลำกิ๋นบ่ได้ ไม่ลำกิ๋นบ่ลำ เปิ้นว่ากำโบราณคนเฒ่าว่าไว้ ต้มข้าวหมูนี่จุเอาหลัวไม้บ่ปลูก บ่แต่งก็เฮาก็เยาะขี้ไก่
เจ้า
ตะวันก็โผล่ขึ้นป๋ายไม้ ขอหื้ออีนายก้อยแป๋งใจ๋เย็นๆ
ได้เลยเจ้า บึดเอาไว้หื้ออีเหลาเนาะ
แม่น กะตั้งฮักกะตั้งแปงกะเอาไว้หั้นก่อน พันนี้นาดน้องอย่ามานั่งบนผาม เอาอกเอาใจ๋คนเฒ่ามาฟัง จะห้ามรายก๋านต๋ามโบราณแบบเบา จะได้ฮู้จักว่าใผเป๋นใผ รายจื้อมีหลายเป๋นเจ้าภาพเก่า
เจ้า ได้ เลยเจ้า
จีม และนำ
ตังฮักตังแป๋งเอาละไว้หั้นก่อน ก๋านแป๋งละอ่อนเอาไว้กำลัง จะวกเข้าหารายจื้อรายนาม ปอยข้าวสังข์ตี้เปิ้นเป๋นเจ้าภาพ จักคือไหวดังจักกะดังไหวแป เปิ้นว่าจักกะแลไหวแผวโยกา เพราะเปิ้นเขียนใส่ในใบกระดาษ จ๋ำเป๋นห้ามเจ้าภาพเหียกำ
ทำหื้อลูกหลานตานเต้าเปิ้นได้ระลึกเถิงหา
เปลี่ยนกั๋นคนกลอน เปลี่ยนกั๋นคนบท เหมือนนักมวยจะชกยังรอกรรมการ ลางเตื้อมันบ่ถูกทำนองของธรรม ขอสูมาคนฟังตึงป้อลุงแม่ป้า ความฮู้บ่ปอหา กำปากบ่ปอกลอน ลางเตื้อสมองข้าเจ้ากะตา
อันน่ะจ้างซอมันเนี่ยบ่ได้หลับดีนอนดี
เตื้อมันก็กึ๊ดบ่ตัน
จักขอสุมมาสุมหมอกวันตกวันออก ตี้มานั่งลุ่มพามกำเตื้อกำซอนี่มันกึ๊ดบ่ตัน จับมาใส่บ้างกำเป๋นกำเศร้ากำโศก
เจ้า
นัตถิโลเก อนินทิโต จ้างซอไม่ถูก นินทาก็ย่อมไม่มีในโลก
ใช่สิ
จับใส่บางกำมันเป๋นกำโสกปรก กำปืดกำจก ตี้เป๋นกำละบ่งาม
เอ๊ะ น่ะ เปิ้นเล่นกี่เล่นก็เล่นกี่แต๊ ยูเปิ้นแต๊อะ
นัตถิโลเก ละอนินทิโต จ้างซอไม่ถูก นินทาก็ย่อมไม่มีในโลก
ใช่สิ
จับใส่บางกำเป๋นกำสกปรก ขอป้ออภัยกับปี้น้องจาวบ้านนะ ปะมะโท มัจจุโน ปะทัง ใจ๋นี้จาดระวัง จังปากมันจ้างพรัง
แม่นเจ้า
จีมปากพันนี้มันเป๋นไม้เป๋นฮอน
อ่อนละสุมา คนฟังโดยรอบ บ้านในบ้านนอกก็หัวลอกเหมือนกั๋น
เอาอย่างหัวลอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะหยังแหมหมอทวัฒน์เหย
จะไปยุ่งกับหยัง ลอกบ่ลอก
เดี๋ยวเนี่ย
เนาะแม่เนาะ โอ้ย
ก็ชอตวยกู้ท้องไง เอ๊ะ เฮาก็เหลียวผ่อหัวมันก็มง มง มง มง
ของอ้ายนี่ลอกตั้งมาอายุ 11 ละ อ้ายยังบ่บอกหื้อใผ
หา อะหยังลอกทวัฒน์เหย อะหยังลอก อ๋อ แปลว่ามันกรรมพันธุ์เจื้ออี่ป้อกะ
กรรมพันธุ์เจื้ออี่ป้อ
อ๋อ อันนี้ลอกตังบนก็แล้วไป
<laughs> ลอกตังบน เออ เปิ้นลอกบ่ลอก บ่ต้องไปยุ่งเปิ้น
ก็ใหญ่ๆ อะ ก็ก่อนมันพาไปมันลงสระออกละเอียดอ๋อ ขอสูมาละปี้น้องโดยรอบบ้านในบ้านนอกก็หัวลอก ก็หา มันเอียกมันไปเอียหา ว่าใหญ่อะอ๋อ
ไปตังอื่นกะมีปะเลอะอย่างสระออกอะ
เออ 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 เออ
เออ เนาะแม่เนาะ
เจ้า เจ้า เป๋นจ้างซอต้องหัวโวย
แม่น
ห้ามหัวจ๊า
ถูก
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้ยังไม่เอาติหนูแต่
เออ ห้ามว่าลอกบ่ลอกเป๋นเรื่องของอี่ป้อ
เออ เออ จ้า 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 ได้เลย ได้เลย
เอาก้าตังหน้านี่
อ๋อ
เอาตังหน้านี่เปิ้นงาม
อ๋อ งาม ว่าเล่นกั๋นบ่ได้ อย่าว่าเล่นกั๋นบ่ดอก อู้ยิ้มแก้มหยอก บอกหื้อเปิ้นใค่หัว ตึงบ่ติตังเมีย ตึงบ่ติตังผัว วันนี้ก็ตึงชัวร์ ตึงบ่หนีลงฮ้าน จะจวนอ้ายวงเข้ามาหารายก๋าน รายจื้อรายนำ เฮามาจ้วยกั๋นฮ่ำ มีอย่างใดเฮามาจ้วยกั๋นอ้าง เฮามาจ้วยกั๋นฮ่ำ ดีดีหน่อยเนาะ
แม่น รายจื้อซ้ำยาวเหียเนาะ
เจ้า
ปู๊นน่ะ ห้ามเสร็จก็ 2 โมง อินเหลาขึ้น
เฮานี่ก็จะเป๋นปี๋อะ บ่ห่วงปะเก่านี้
ถ้ากิ๋นลาบแล้วตึงบ่เกี่ยวอะ
ปากก็บ่โวยหัวเจ้ามันก็จะนุ่งเสื้อนุ่งผ้าก็ยังคนอนาถา กันว่าเป๋นจ๊างเจ้าก็จ๊างบ่มีงา กันว่าเป๋นหมาเจ้าก็หมาบ่มีเขี้ยว ไปจ้มกิ๋นแห้งละก็หื้อมันครบ น้ำต๋าจะไหลตก เพราะบ่มีบ่ยังเกี่ยว
อ๋อ เป๋นดีสงสาร
ก็เอ็นดูน้องเต๊อะ
รายจื้อรายนามตังเจ้าภาพเก่าพันนี้ กู้เฝ้าเฮาก้อยห้ามารายก๋าน บ่าเดี่ยวอี่แม่เปิ้นมาเถิงหน้าผาม อาสังมางามผ่ออย่างนางเอก จักว่าจื้อเสียงเรียงใดนะ มาจิตน้ำใจ๋มาสังกาสังเกต งามอย่างละกะเพชรน้ำเอก เปิ้นจะเอามาปันหื้อพนีจ้างซอ
อ๋อ อันนี้แม่สุดาเนอะ แม่แจกหัวหมาหื้อจ้างซอ
น้ำจิตน้ำใจ๋จากแม่สุดา ยื่นขึ้นมานี่เต็มใจ๋แต๊หนอ มิตรรักเอฟซีจ้างซอ เอามาปั๋นพรรณีน้องลา นำมาก่อนว่าแม่เลี้ยงสุดาแจกหัวหมานขึ้นมาหื้อหมู่เฮาคนแบ่ง
มา มา มานะหมู่เอาจูมันมาเด้อ มันมาของอย่างนี้ตึงบ่จ้างกะจะว่ากับเปิ้นว่ามืดฟ้าปามากับฝน จะขอขอบคุณรางวัลนะขวัญหง แม่สุดาละเอามาแหกตอนเจ๊า ถ้าวัดก็ได้กำ อันนี้ก็ได้กำ รอมันค่ำจะฮู้กั๋นเจ๊าเจ๊า บึดเปลี่ยนกั๋นเด้ง บึดเปลี่ยนกั๋นเดา ละเฮาก้อยเปลี่ยนกั๋นเขย่า เขย่าคน
เขย่าอะหยังอะมา
เขย่าอะ ตั๋วเจีย เอะ เอะ เอะ
อ๋อ เขย่าตั๋วจังหวะปี่
เออ แม่นละ
ลูกหลานป้อหลวงคำผ่อเอาเน่อ
จ้ะ
นี่ตั๋วอย่างเน่อ
เจ้าจะขอขอบคุณนะรางวัลนะของฝาก ใจ๋ดีขนาดแม่ยังเตียวมาหา รอบนี้แม่ยังปั๋นขึ้นมา ความเมตต๋ามอบหื้อสาวน้อย เสียดาย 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 ปั๋นมาสองใบละมันบ่ใจ้ใบร้อย
โอ้ย อันเดียวมันจะมาหลายรอบอยู่
อ๋อ อันนี้ใบร้อยหนุ่มก้า
เออ สระเอ งอ อิ นอ เงินมีอำนาจเหลือเกิน เงินเอ๋ยเงินตา เฮาบ่ฮิจะเอาเงินไหนมา เฮาบ่หามันก็ตึงบ่ได้ ความอยากเกิดมาจากต๋าหัน บ่ใจ้ว่าเงินคำจะโป่งเหมือนใบไม้ เงินหนอเงินถ้าบ่กิ๋นบ่ใจ๊มันตึงบ่มีตี้ไว้ มันตึงบ่มีตี้วาง
แม่นแล้ว อู้แหมก็ถูกหำไอ้เหย
ถูกแหม
เออ เออ
เงินหนอเงินเขาเอาไว้ใช้หนี้ ยื่นบนเวทีก็ปันลูกปันหลาน แม่สุดานี่น้ำใสใจ๋งาม มันเหลือเอามาหื้อน้องหล้า จะปิ๊กไปก็ได้ร่ำก็ได้รวย วันพูกจะถูกหวยรวยก็จั๊นฟ้า
เฮงๆ รวยๆ นะ
จี เปิ้นจะรวยล้นฟ้า
มันบ่เงิน เงิน เงิน เฮาบ่กิ๋นเฮาบ่ใจ๊ ปี้น้องจาวบ้านละว่าบ่มีความหมาย ขอบคุณแม่สุดาปั๋นมาสองใบแล้ว จะจวนอ้ายวกหารายจื้อ ไม้ไผ่เจตี้มันกดตังไป เอาไปลนไฟดัดหื้อมันซื่อ เพราะเปิ้นเขียนต๋ามใบรายจื้อ เจ้าภาพมีกั๋นนะแปดคน ปะโธ่ วันนี้เจ้าภาพหลาย เจ้าภาพมีหลายกะเจ้าภาพมีนัก ลูกฮักน้องฮักมีตึงเหลนตึงหลาน เฮาจะจ้วยกั๋นซอห้ำรายก๋านรายจื้อรายนาม ห้ำหื้อมันเสี้ยงเสี้ยง จะหื้ออ้ายธวัชเป๋นนกเอี้ยงขี้หมา กั๋นว่าใผเตียวมา หื้อฮ้องแม่เลี้ยงป้อเลี้ยง แม่เลี้ยงป้อเลี้ยง ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยง
นกแก้วมาคอก็ฮ้องได้ บ่ต้องนกเอี้ยงขี้หมา จื้อมันบ่งามอีก บึดนึ่งจะได้เอิ้นแม่เลี้ยง จะได้เอิ้นป้อเลี้ยง นี่เป๋นบ้านเศรษฐี ตุ้งไผ่นี่บ้านคนมั่งคนมี ธวัชพันนีเฮาจะได้หลายร้อย มันจะได้กะลำดับลำดา ตี้ไปตี้มา ตึงไอ้หนานไอ้น้อย มีตึงลูกปาย ลูกหลายลูกห้อย ยายมาเป๋นถ้อย เดี๋ยวจะเล่าหื้อฟัง
เจ้า จ้วยกั๋นเนาะอ้ายเนาะ
เอาเก๊าก่อนปะ
เอาได้เลย
ก่อนจะเป๋นลูก ก่อนจะเป๋นเก๊า มันจะต้องมีเก๊า มันจะต้องมีป๋าย เฮาจะได้ฮู้ว่าใผเป๋นใผ ก่อนตี้จะขยายมาเต๋มจองเต๋มบ้าน
เจ้า
ลำดับลำดา ตั้งเก๊าเถิงป๋าย จะฮู้ใผเป๋นใผ รายจื้อมันนักล้ำ
แม่นละเจ้า
จีหื้อเริ่มจากบ้านของป้อหลวงคำ
เป๋นลูกมันจะต้องมีป้อ ก็บ่เหลือว่าหน่อ มันก็ยังมีเจ้า จะอู้ประวัติหื้อป้อจีดอกอ้าว เป๋นเรื่องราวผู้บังเกิดเกล้า ป้อแต๊จื้อว่าป้อหลวงคำ ตระกูลจินะเป๋นตระกูลเก๊า บ้านเดิมละเปิ้นว่าบ้านเก่า เจ้าจะมาเล่าบ้านยา
ป้อหลวงคำนี่บ้านเก๊าอยู่ไหนแม่
บ้านโป่งหัวทุ่ง
โป่งหัวทุ่ง
บ้านเดิมป้อคำบ้านโป่งหัวทุ่ง เปิ้นได้หมายมุ่งมาเซาะเซาะหา
หาใผ
ได้มาอยู่กับ